สวัสดียามเช้าพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ฝนตกตั้งแต่พายุเข้าตั้งแต่มื้อคืนพู้น มาตกยามมื้อเช้าจากหกโมงจนมื้อนี้ก็สิหมดมื้อล่ะ เพราะว่าพายุตกแรงแหน่รินแหน่แรงแหน่รินแหน่อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คิดว่าคือสิพายุเข้าพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ยายก็ต้องมา อันนั้นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งศรีสะเกษบ้านยายทองศรีสะเกษจากที่ฝนบ่เคยตกแห้งแล้งข้าวก็บ่บ่มีน้ำไร่นาบ่มีน้ำแห้งตายหมดพี่น้องดำนาก็ดำนาแก่นบัดนี้มื้อนี้ฝนมาพี่น้องฝนตกก็พอสิได้น้ำได้เนื้ออยู่คันแม่นมันตกแบบนี้ก็สิท่วมแหละพี่น้องมาเบิ่งขี้ฟ้ามันแล่นไหลไปไหลมาพี่น้องอืมไปเบิ่งอันนั้นพ่อใหญ่เลาไปหาเห็ดมานี่ก็ฝนตกหมาก็แล่นลัดคนบ้านเอ้ยฝนตกคักแน่น้องเอ้ยฝนตกพายุเข้าค่ะพี่น้องน้ำท่วมเนี่ยก็ตกรินแรงมาเมื่อกี้นี่ก็แรงมาก็รินบาดนี้เซาแล้วแล้วก็รินไปไก่ก็บ่ได้กินเหงื่อเป็ดก็บ่ได้กินเหงื่อพี่น้องเข้าร่มมันหนาวน่ะคันฝนตกมาถ้าฝนตกมาก็เป็ดก็เล่นน้ำบาดนี้อ้าวเย็นชุ่มฉ่ำพี่น้องเย็นชุ่มฉ่ำไก่น้อยเบิ่งยายทองสิเอิ้นหมาอันน้อยยายทองมาเจ้เออเจ้ อืมนั่งไปเคาะมันค่าเก่าอันนี้อยู่ มา มาหน่อยยายทอง มาพี่ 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 เจ มาเร็วเร็วเร็วน่ะโดดนอนลงนอนลง นอนลง นอนลง ที่ยายทองเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆพุ่นพี่น้องนี่แม่มันรถเหยียบตายนอนลงนอนลง เออ แต่น้อยๆพุ่นเลี้ยงมา แต่เหลือตนแม่มันตาย แม่มันขับเขาละขับรถชนตาย ยายทองก็เลยเอามาเลี้ยง ว่าสิอาบน้ำให้ก็ ฝนตกมา แต่เหลือตนแม่มันตายนมก็บ่ได้กินพี่น้องอืม บ่ทันได้กินข้าว อ้วน เบิ่ง โตเถิกได้พี่น้องนี่อ้วน กินคักขนาดเลยพี่น้องข้าวกับแจ่วก็กิน อืม ข้าวกับแจ่วก็กิน มันตกแห้งมาอีกแล้วพี่น้องเบิ่งน้ำเต็มคุ โอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำ ตกงาม บ่มีฟ้าบ่โอ้ บ่มีฟ้าเหลี่ยมบ่มีฟ้าร้อง ลมก็บ่มีเบิ่งพี่น้องปลายไม้อยู่นิ่งแรงแต่ว่าตก เพิ่นก็ว่าพยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าฝน พายุเข้าอะ เพิ่นว่าก็สิประมาณสามสี่มื้อพู้นรึใดบุ มันปกคลุมหมด โอ้ยเป็นจั่งใดน้อ ข้าวน้ำทั้ง นั่นก็สิได้รับ น้ำรับอันนี้อยู่ เบิ่งพี่น้อง สิพาพ่อใหญ่เลามาแต่หาเห็ด อืม เลาได้เห็ด อืม ป่นเลยเหรอ โอ้ยเสียงฝน เอ้ย เลาได้เห็ด อืม เห็ดเผิ้งดอกงามแรง แต่ดอกงามๆเอ้ยดอก ดอกบานมันถืกฝนก็ ดอกจูมเอ้ยพี่น้องมาเด้อเอาเห็ดไปป่นเด้อพี่น้องเด้อดอกจูมมัน สวยงามงามงามเห็ดเผิ้งก็มีมื้อนี้สิได้แกงเห็ดเผิ้งล่ะ อืม จูมมัน เห็ดจูมมันพี่น้องจูมน้อยๆแน่ๆกำลังเห็ดกำลังออก อืม เอ้ย พ่อใหญ่เลาไปทุ่งเลาก็ได้เห็ดมากินเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆมัน ขัวแซ่บๆเนื้อดอกน้อยๆนี่ขัวแซ่บแต่เด้พี่น้อง มันบ่ใหญ่ดอก แต่ดอกน้อยมัน อืม เอ้ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก เห็ดนี่อันนั้นกินมัน อืม ดอกนี่มัน ดอกใหญ่เด้มันหัก อืม เด้อพี่น้องมาเด้อไปแล้วจ้ะพี่น้อง